สวัสดี FC สู่ผู้สุขคนครับผม ก็ขี่มาตามแนวทางของปู่ 40 กันต่อเนาะพี่น้องโค้งสุดท้ายแล้วงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 มาเบิ่งหลักฐานของเก่าพี่น้อง หลักฐานของเก่านี่ บนนี่พวกเขาเนาะพี่น้องแต่ว่าล่างนี่เขาตกกลับนี่พี่น้อง หลักฐานของเก่าพี่น้อง FC พี่น้องเฮาไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อ มันมาออกมันมาเข่าตัวมันชนกันนี่พี่น้อง บนกับ60ล่างกับ60มันชนกัน เข่าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะเข่าตัวกลับ เลขส่วนเลขวิ่งล่างนี่กับเข่าศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่ง หลักฐานของเก่าลายมือของปูก็ได้ พี่น้องเฮาก็ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังต่อสุดสรุปก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ไม่เคยเห็นบักมีไงพี่น้องว่าเบิ่งบักมีไง เดี๋ยวเขาไปเบิ่งตัวเลขของปู เบิ่งนี่ บักมีนี่ก็เจ้าเอามาให้บ่ <laughs> บ่ว่าแต่ว่ามันเป็น10กว่าโลพุ่นบ่ ฮะ ปาดติโถ ปาด เอ้ามันคือบีบมัน บีบได้อยู่ โอ้ปาดบักมีแหมอุบาท เนาะ อ่ะพี่น้อง FC ท่านใด สนใจอยากทำบุญน้ำปู40ก็มาได้ได้อพี่น้องเด้อหั่นขึ้นโค้งไว้แล้ว กราบนมัสการครับผม ในปูหลักฐานของเก่างวดที่แล้วนี่เด้ ลายมือผม ลายมือผมเขียนหลอกเอา ใส่ของเก่าปู แต่ว่าผมบอกว่ามัน40ขี่มาอันบ่มา ผมก็ว่ามัน40ล่ะขี่มา จังได๋จังไปมา06คนนี้แหม
ส้นกัน
เออบนล่างมันส้นกันนี่ล่ะมันผิดมันมาผิดตะ
คือหลาย
ครับ
เฮาแยกบนล่างซื่อๆนะแยกบนล่าง เฮาเป็นเน้นศูนย์
มันล่มแต่ว่าเลขวิ่งกับเขาอยู่ครับเลขวิ่งเขาศูนย์อยู่ สายวิ่งเพิ่นก็สิได้อยู่ พี่น้องเข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อเอานี่ออกซะนี่ลมพัด นี่เอาไล่มือปูนี่ บนก็60ล่างก็
60
60นี่แหม
มันเด่นที่ศูนย์
ครับมันเด่นศูนย์
มันส่วนล่าง1กับ6อ่ะ1กับ6มาหนึ่งตัวนะ แล้วก็เลย เอาผลมาฟันที่10
<laughs> ประมาณ10ก็ แต่ว่านาสิฟันตัวมันชนกันเนาะครับเนาะ
นั่น
ปูนมาฟัน10เนาะนี่แหม
ก็เรียกเอาตัวนี่ยังว่าขีดด้วยตัวที่มันส้น
ครับเลข4คู่หนึ่ง
อันนี้ของวันนี้ได้
ครับ
อันนี้ของวันนี้ล่าง
เอาของเก่า อันนี้ เอาของเก่าออกนะครับอันนี้ โอ้งวดวันที่1ของใหม่โอ้
วันที่หนึ่ง
อันนี้
ชุด
หกคู่นี่ก็ชุดเต็มบอกครับนี่
หกชุด
ชุดเต็มเนาะครับเนาะ
อันนี้นี่ชุดเต็ม
ครับ
เด่น มันเป็นเลขเด่นนะ
ครับ มี21 26 2 24เอ้ย
1 6 7มาหนึ่งตัว9 2 4 5มาหนึ่งตัวก็จับกัน คันชุดเต็มมันจะเป็น12ชุดเป็นว่ากลับพร้อมจริงๆนะ
เอ้าโอ้อันนี้ก็แม่น4กับ5ก็แม่น
แม่น
อัน6คู่นี่คัดมาเลยบ่ครับนี่
อันนี้หกคู่นี่เขาคัดมาแล้วคือ ตัววิ่งมันก็คือตัวนี้ล่ะ
โอ้ตัววิ่งคือหา
แม่นคือหา
โอ้วิ่งหาได้พี่น้อง
ล่าง
วิ่งหาล่าง
กันมาขากันจะ1 5 6 5 7 5ประมาณนี้นะ
โอ้นี่เห็นบ่ครับ
<laughs>
เอานี่มาจับใส่
แม่น มันจะอยู่ประมาณนี้
21 26 74 41 46 75นี่เป็นตัวฟันบ่ครับนี่ ตัวฟันตัวเน้นละโค้งสุดท้ายเด้ครับ
นั่นแล้ว
โค้งสุดท้ายแล้วเด้ จอจันเขามาห้อมเขามาล่ะ คันมันดำหน้ากับไก่เราที่ซ้ำตะกร้าแล้วเด้
สามตะกร้าแล้ว
ครับที่สามตะกร้าเด้คันมันดำหน้า
อันส่วนบนนี่เฮาบ่ปล่อยสุดนี้เห็นบ่
ครับ
เฮ็ดรุ่นกันเนี่ยเฮ็ดรุ่นกันเนี่ย
เอามันคือเขา เอามันคือเขา 92
นี่เดี๋ยวมันรุ่นตั้ง62 92นี่เนี่ย แต่ว่ามัก1กับ0
โอ้
งวดที่แล้วนี่มันบ่เข้ากัน
ครับ
1กับ0ลงมาตัวใดตัวหนึ่งนะอันนี้มันผัดบนล่าง1กับ0นี่แต่ว่าเฮาเน้นบนผัดบ่มีในบนนั่นสินะเฮาเลยบ่ปล่อยตัวนี้มันสิเป็น6ชุดตรงๆซึ่ง
โอ้ยเนาะ
ในวันที่
เสียดาย
ตัวนี้ก็บ่มีเห็นมันนี่ มีได้สองตัว62 92อันห้องน้ำมันรุ่นแต่ศูนย์ เลขครับศูนย์เลย
โอ้แสดงว่าขีดเส้นไว้นี่ขีดเส้นไว้นี่ตัดแล้วแม่นบ่ครับนี่
ล่างอย่างเดียว แม่น
โอ้ตัด6ตัด68 69แล้วก็99เหลือ62
งวดก่อนมันจะเป็
92 โอ้เสียดาย
น6ชุดงวดนี้ก็6ชุดคือกันนะนี่สูตรตัวนี้ล่ะนี่
โอ้ โอ้มันล่ม โอ้โอ้สูตร92นี่
แม่นสูตรตัวสอง
โอ้มันล่มปูเอานี่ไปก่อนปูผมจะเอาให้ FC อันแคปหน้าจอของไหม
มันจะเป็นหลักร้อยมันก็คือ3ตัวนี่แหละ มันก็
ครับ
392นี่หลักร้อย3หมดก่อน นี่คนหมดก่อน มันก็เข้า392มันเท่าเลย นี่มันก็ได้6คู่คือเรา
ครับ โอ้เอานี่ของไม้เอาพี่น้อง
แม่นของไม่
อันนี้ของไม้พี่น้องต้องจับไปพร้อมแคปหน้าจอเห็นมั้ยเนาะ เอาพี่น้อง
แต่ว่ามันเดินยาวเขาเพิ่นบ่มักเลขศูนย์แห้งนะ
โอ้ อันสูตรนี่สูตร92กันมาครับนี่
แม่นนี่สูตรตัวนี้
ครับ
ตัว6สูตรนี่ มักเลขศูนย์แห้งมักเลขศูนย์ 0กับ1นะ มันบ่มี0กับ1มันมี2สูตรตัวนี้
ครับ อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อบนวิ่ง6เด้อ บนวิ่ง6คันว่ามักปูจับคูเขาก็จับเอาวิ่นเราอยู่นี่เนาะปูเนาะ
แม่น
วิ่นเราสุดนี่
60มาแต่ใส่นี่ว่าได้กันคันมันบ่ออกในตัวนี้ มันส่วนกันที่6มันบ่
ครับ
ส่วนกันที่ 6มัน 60ก็ได้จังซี่นะ
เออส่วนกัน6 61 31 69 71 91เอา60ก็มีมา
60อีกตัว
60ก็มี
นี่เป็นจังซี่นี่ช่วยเฮาตัวโลกมันนี่นะบ่ควร
โอ
นี่
้
เฮาคัดออกมา6คู่
ครับ
คู่เด่นๆมันก็มีซ้ำนี่ล่ะ6 0 9นะ
โอ้
นี่ล่ะ
60กับ95มันสิมานำกันบ่
อืม ตัวเน้นก็คือ
อันนี้คือสุดเต็มมัน
69โอ้
นี่สุดเต็มมัน เฮาเอาตัวนี้ มาจับใส่ตัวนี้ ตัวเดินยาวๆนี่ไว้แต่ตัด
ครับโอ้ล่มพัดอีกอ่ะ
เฮา คือคัดจังซี่นะเอาแต่ตัวส้นมันนะ
ครับ
มันส้นจังซี่มันมี2สูตรนะ งวดที่8ที่3หลักหน่วยมันกันเฮาเต็ม มันกับเขาตัวนึงคือเก่าแล้วก็เฮาเอาหน่อยตัวนะ
ครับโอ้ล่มดี อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอปูออก
แม่น
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ร่มกับพัดได้จับไว้เอาร่มดีขนาดเลยบรรยากาศก็ดี อ่ะแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักชอบตัวใดเขาก็หาลอตเตอรี่กันนะ
พิจารณา
ครับ
แนวทางไป
ครับไปเป็นแนวทางเอาโชคมานกันสุขสุขคน เอาร่มพัดนี้ล่ะ เอา
ถึงแล้ว
ครับถึกแล้วสั่นปูว่าถึกแล้วได้อพี่น้องได้อไปหากันลอตเตอรี่กันเอาการนมัสการครับผม
ก็
เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม